โอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เย็นนี้จวดๆนะครับ <laughs> สันว่าอยากเจอครับ <laughs> โอ้แต้มไหลนะครับเนี่ยโอ้สุขๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับ เนี่ยโอ้โหสืบศักดิ์พันสืบนะครับ สืบศักดิ์พันสืบยังชิดซ้ายเลยครับผม <laughs> จวดโอ้หลังเท้าด้วยออกครับผม เออ เนี่ย ต้องเจอมือชงในตำนานนะฮะ สันจะได้นะครับ เอ๊ะได้อยู่ เออออก เออ เดี๋ยวแล้ว ดีได้ไงเนี่ยได้เสยโอ้เอาเอาเอา ดีเอาออกเออ เนี่ยเนี่ยเออ อ่าสามต่อสี่แล้วฮะ เนี่ยห่างไม่แต้มแต้มไม่ห่างครับ อ่าหลุดไปแล้ว โอ้มี FC ด้วยป่าวิมาด้วยครับผม สี่เท่าครับ เอา เอาลงเอาได้ได้เอาเอาเอาได้อยู่ได้อยู่เอา หลังเท้าด้วย โอ้ป๋าว่าไงป๋าว่าไงอ่าตายก่อนเอาอ่าเรียบร้อยครับผม เออ มันเต็มไหลครับ โอ้หลังเท้าเลยครับ ตีเนี่ย โอ้ ได้ตายตาย อ่าหกห้าครับ เนี่ยปัดแล้วออก เอ้ยเสียดาย อืม
เดี๋ยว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 
ปั่นแล้วเอาสันเปิดไว้ไงเล่นหัวแล้ว เอาเจอแล้วนะครับ เนี่ย เออเอ้ย โอ้โคตรสุดยอดเลยครับ ปั่นแล้วครับ โอ้ระดับนี้จะไม่ต้องไม่มีสองในสามครับผม เอ้ย นะฮะแต่โอ้เดี๋ยวหัวดีครับหัวดี เนี่ยสายเรียบร้อยเออ อ่าสองต่อห้าครับผมอ่าสันว่าไง โอ้อยู่เสยอ่ะโอ้ยโอ้ งัดอย่างดี โอ้ โอ้งัดอย่างเทพเลยครับผมเมื่อกี้ เอ้ย
เก่งท่ามะขามนะมึงอ่ะ
โอ้เจอท่ามะขาม เนี่ย โอ้ยได้อยู่ โอ้
ไปเลยพี่ถ้าลูก ไปเลยไปลูกสองเลย ไปลูกสองเลยถ้าเราลูกสามไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีโค้ดด้วยอ่ะเออฝั่งทางนู้นมีโค้ดนะครับ
เก่งท่ามะขามมาแล้ว
เจอเก่งท่ามะขามครับผม เนี่ยเจอเก่งท่ามะยมครับผม นี่ได้อยู่ เอ้ยตี ตีไอ้อยู่อยู่ตีเออ เห็นไง
เอาเกมแรกให้ได้ก่อน
เอา
ไปฮอต
เรียบร้อยครับผมเออ